เอ้ามันไม่ไปอ่ะ เข้าไปดิ เดี๋ยวแล้ว
สวัสดีครับ
อ่ะคุณนึกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะ
สวัสดีครับน้องๆ
อะไร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอะไรครับ จิ๋วสวัสดีค่ะ
ลืมใส่แว่นมา
จิ๋ว
มองไม่เห็น
สวัสดีค่ะจิ๋วจิ๋วทาปากด้วยเหรอเนี่ย
จากนี้ไปกาญจนบุรีนะครับ
จิ๋วทาปากด้วยเหรอ ใครทาให้ ใครทาให้
ก่อนจะมาเจอเธอ
ไม่ยิงเหรอสวยไหม สวยเหรอ
เจอแต่ความทุกข์ใจ
นี่ไง
ไม่ว่าวันไหนไหน
วันไหนวันนี้วันอะไร
ก็ทุกข์ใจ
งง วันนี้วันอะไร
ได้
มากินอะไรกันวันอะไร
เกิด
วันเกิดใคร
เกิดไอ้อีใหญ่
เกิดอี
ทุกอย่างก็ยังเดิมเดิ
แล้วอีเล็กเกิดวันไหน อีเล็กเกิดวันไหน
ม ไม่ต่างไปจากเมื่อวาน
28 กรกฎาคม
แต่เมื่อเธอรักฉัน มันเหมือนคืนวันเปลี่ยนไป
ไหนดูดิทำผมทรงอะไร ทรงกระต่ายตัวนี้เหรอทรงกระต่ายตัวนี้เหรอ ใช่ไหม
มีแต่วันสุขวันสุข
หลับตาทำไม หลับตาทำไม
วันสมใจไม่ว่าวันอะไรก็สุขใจทุกวันไม่มีวันเศร้าวันเสาร์อาทิตย์จันทร์สบตากันก็เป็นวันสุขแล้ว เจ็บก็มีคนดูแล เหนื่อยก็มีคนเห็นใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ก็ร้องเพลงได้ทั้งวัน รถติดก็ได้คุยกันนาน ฝนตกก็เปียกด้วยกัน ตั้งแต่เธอรักฉัน มันเหมือนคืนวันเปลี่ยนไป
อะไรอร่อยสุด
มีแต่วันสุขวันสุขวันสมใจ
ปลาตกเหรอฝั่งนู้นมีเต็มเลยเอาไหม
ไม่ว่าวันอะไรก็สุขใจทุกวันไม่มีวันเศร้าวันเสาร์อาทิตย์จันทร์
แล้วยี่เล็กอะ ฮะปลาทอดน้ำปลาเหรอใช้มือกินเลยเหรอ อากุ้งทาตกกับอะไรอร่อย
สบตากันก็เป็นวันสุขแล้ว
โอ้กินไก่
จะวันอะไร
แล้วดูปลาเด็กเกลี้ยงเลยตอนนี้
ฉันก็สุขใจ
ปลา
เพราะมีเธอ
ไหนกินให้ดูหน่อย โอ้โห อร่อยไหม อิ่มยัง อิ่มยัง
Yeah.
มีแต่วันศุกร์วันศุกร์วันสมใจ ไม่ว่าวันอะไรก็สุขใจ
อากูอยากกินของหวานเหรอ อยากกินของหวานเหรอ
ทุกวัน ไม่มีวันเสาร์วันเสาร์อาทิตย์จันทร์
อีเล็กอยากกินของหวานเหรอ เอาอะไร
สบตากันก็เป็นวันสุขแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนพี่ใหญ่กินไหม
มีแต่วันศุกร์วันศุกร์วันสมใจ
แอบกินประจำอยู่แล้วนี่ที่ร้านอ่ะ ใช่ไหม กินอะไรโม
ไม่ว่าวันอะไรก็สุขใจทุกวัน
ไม่ถาม
ไม่มีวันเสาร์วันเสาร์อาทิตย์จันทร์สบตากันก็เป็นวันสุขแล้วจะวันอะไร ฉันก็สุขใจ เพราะมีเธอ โอ้
ใหญ่นะคะ
ครับ
ฟิกมีอะไรอวยพรให้ใหญ่ไหมครับ
ก็ขอให้อีใหญ่สุขภาพแข็งแรงครับ
ดัง
ขอให้อีใหญ่สุขภาพแข็งแรงอายุยืนครับ แล้วก็ อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ
ๆอยากมีอะไรบอกใหญ่ไหมความในใจ
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณที่อีใหญ่คอยเลี้ยงมาครับ
อ้องฟองนะคะหนูมีอะไรอวยพรให้ใหญ่คะ
ขอให้ยาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆอยู่กับพวกเราไปนานๆทำ
ดังๆ ทำอะไร
<laughs> โยเกิร์ตให้ได้พวกเรากินทุกวันทำนมเปรี้ยว
โยเกิร์ตอะไรคะ
นมเปรี้ยวแช่แข็ง
โยเกิร์ตจากนมเปรี้ยวเหรอคะ
ใช่
แล้วมีความในใจอะไรอยากจะฝากบอกอีใหญ่ไหมคะ
ขอบคุณที่คอยเลี้ยงพวกเราแล้วก็ขอบคุณที่คอยซักรองเท้าให้พวกเรา
ซักรองเท้าให้สะอาดไหมคะงั้นขอบคุณว่าอีใหญ่ทีนึง
สะอาด
ขอบคุณ
ขอบคุณที่ซักรองเท้าให้สะอาดแล้วก็ขอบคุณที่เลี้ยงพวกเรามาขอบคุณที่ซักผ้าให้ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้วันเกิดอีใหญ่อวยพรให้ใหญ่หน่อยค่ะ
ขอให้ใหญ่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มี ความสุขมากๆ โอเค
แค่นี้เองเหรอ
อืม
มีความสุขมากๆให้ใหญ่สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆแล้วมีความในใจอะไรอยากบอกอีใหญ่ไหม
ใช่
นี่ไม่ได้ผูกพันรักนะวันนี้วันเกิดอีใหญ่พี่ไนท์มีอะไรอวยพรให้พี่อีใหญ่ไหมคะ
รักนะครับ
ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยให้กับคุณสมใจแซ่อึง เนื่องในวันนี้เป็นวาระดิถีครบรอบวันเกิดของอี้ใหญ่อีกหนึ่งวัน ขอให้อี้ใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆนะครับ อายุมั่นขวัญยืน
เออ
ชัยโยชัยโยโหฮิ
ขอบคุณเมลันเมลันเลย เมลันที่เมลันเมลันเลยเออเออเอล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 ทำท่าเอลทำเด้งด้วยเอลทำเด้งด้วย ฟิกเอาฟองเต้นด้วยเต้นฉันเก็บไปคิดไปฝันอยากขอเป็นแฟนด้วยคน เธอพัฒนา แต่ว่าหัวใจเธอจึงเปลี่ยนล้น อย่าถือภาชนะ บอกไปบอกมา
บอกไปบอกมา
แล้วก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจ ฉันมันปิ๊ง
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม
แต่รอนานๆก็ไม่ไหวนะเจอกันมาตั้งนานแล้วทำไมไม่วางตัวฉันบ้างล่ะตรงนี้ตรงนี้24 24มองเห็นไหมจ๊ะ วันเกิดอีใหญ่พี่กุ้งอวยพรให้ใหญ่หน่อยค่ะ
วันเกิดที่ใหญ่ก็ขอให้ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนนะครับ แล้วก็ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของหลานๆทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ วันนี้วันเกิดอีใหญ่น้องกุ๊กกับน้องบอลมีอะไรจะอวยพรให้ใหญ่ไหมคะ
ก็ขอให้ใหญ่มีความสุขมากๆใน
ดังๆ
วันเกิด ครับ แล้วก็มีซื้อของมาให้ใหญ่เล็กๆน้อยๆที่ใหญ่เขาชอบ
ดังๆหน่อย
ชุดนอน
แบบชุดนอนชุดอะไรอย่างนี้ใหญ่เขาน่าจะชอบเพราะว่าเขาอยู่แต่กับที่บ้านเนี่ยครับก็เลยซื้อชุดนอนมาให้เขา
เฮ้
ก็ให้ใหญ่ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีแต่ความสุข
ดังๆ
แล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วย
มีความในใจอะไร
อย่างอื่นครบหมดแล้ว
มีความอะไรในใจอะไรอยากบอกอีใหญ่ไหม
ก็ใหญ่ก็ดูแลมาตลอดนะ ตอนนี้ผมก็น่าจะประมาณอายุ 38 ปีใช่ไหม <laughs> ก็ดูแลมา โอ้ยต้องมี 20 ปีผมว่าต้องมี
รักอีใหญ่ไหม
ก็รักครับ เพราะว่าไม่มีแม่แล้วก็ต้องรักอีใหญ่แล้ว เออ
น้องกุ๊กอวยพรอีใหญ่หน่อยค่ะ
ขอให้ใหญ่มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เลี้ยงหลานๆต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ
โอเค ขอบคุณนะคะขอบ
Try to read, it goes to work.
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเราตั้งนะ
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the hour. But
ค่อยๆระวังโดนปาก
but
อา
but อ่ะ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 
เฮ้ย Now you know the game. Are you ready?
Oh, Me and me and โอ้โห
Hold on, I'm on my way.
very
เป็นเชียร์ลีดเดอร์เลย
ใช้ได้อยู่ ใช้ได้
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
กูมาด้วย
Happy birthday to you.
ยายเป่าเลย
ผมระวังผมลูก เป่าไกลๆได้เลยเป่าไกลๆขอพรก่อนพี่ขอพรก่อน
<laughs> เอาเป่ารีไม่เห็นดับเลยโอซองโอซองช่วยหน่อย เออเออเอออากูอากูเป่าเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เปิดไฟที่นิกเปิดไฟ เปิดเลย นั่นเค้กละลายนิดนึง อันนี้เค้กใครคะ เค้กอีใหญ่เหรอ
เค้กใหญ่กับหนู
เค้กใหญ่กับหนูเหรอใช่เหรอ
นี่ไงอ่าน แล้วฟิกอ่านไหม
อันนี้ชอบสี
Happy birthday อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกแล้ว
ยายยายหมดแล้วอ่ะ ไม่ใช่เหรอ ฮะ ชอบกินเหรอชอบกินอันไหนที่สุด ม้าเหรอหยิบไปกินเลย กินเลย กินเลย อมไปเลย อมไปเลย จัดการไป โอ้โห อร่อยไหม Very good ไหม ทำดิ Very good ไม่เอาอะไรล่ะเดี๋ยวเสื้อหมีเลย วันนี้วันเกิดอีใหญ่ค่ะ มีอะไรอวยพรให้อีใหญ่ไหมคะอาบัตก่อน
ก็ขอให้ใหญ่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ อยู่กับพวกเราลูกๆหลานๆไปนานๆนะ
มีความในใจอะไรอยากฝากบอกอีใหญ่ไหมคะ
ก็ ความในใจก็คือรักอีใหญ่มากๆ เป็นห่วงอีใหญ่มาก อยากให้ใหญ่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
เป็นห่วงอีใหญ่มากโอ้ยสุดยอดน้องนัทอวยพรอีใหญ่หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ไม่ค่อยได้คุยกันแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ แต่ว่าวันนี้ก็มาอวยพรวันเกิดอีใหญ่ในวันนี้ ก็อยากให้อีใหญ่สุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรดูแลหลานๆไปอีก เผื่อจะมีหลานเพิ่ม ก็สุขภาพแข็งแรงดูแลหลานทุกๆคน
หลานน้องว้าใช่ไหมลูกน้องว้าใช่ไหม
ไม่
ให้เลี้ยงลูกให้เลี้ยงลูกบาสด้วยได้ไหม เลี้ยงให้เลี้ยงลูกน้องวาด้วยได้ไหม ให้บาสพามา
อันนี้ก็รอลุ้นเนาะ
โอเคขอบคุณนะคะ วันนี้วันเกิดอีใหญ่ฝนกับโอซองจะอวยพรวันเกิดให้ใหญ่ฝนกันอวยพรให้ใหญ่หน่อยค่ะ
อีใหญ่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ อยู่กับพวกเราไปนานๆเดี๋ยวสักครู่สิลูก
โอซอง Happy Birthday อีใหญ่หน่อยค่ะ
Happy birthday อีใหญ่
แล้วฝนมีความในใจอะไรอยากบอกอีใหญ่ไหม
ก็ขอบคุณใหญ่ที่ อยู่กับพวกเราตั้งแต่เด็กจนโต ตอนนี้ฝนก็มีลูกสองคนแล้วก็อยากให้ใหญ่ เลี้ยงดูพวกเรา อีกนานๆขอบคุณสำหรับที่ใหญ่ซักเสื้อผ้าให้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่เลี้ยงหลานให้ด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเคขอบคุณนะคะรักอีใหญ่ไหมโอซองรักอีใหญ่ไหม
อ๋อจุ๊บใหญ่อย่างงี้ได้นะ
ให้ใหญ่กล่อมไหมให้ใหญ่กล่อมไหม
ให้ใหญ่กล่อมหรือให้หมาม่ากล่อม
ให้ใหญ่กับให้กับ
ให้ใหญ่กล่อมโอเค บ๊ายบาย อีใหญ่ ของพึ่ง หนักหน่อยนะ หนักไหม ให้ใหญ่
ไม่ต้องซื้อมาให้แล้ว
ใหญ่ บอลกับกุ๊กซื้อให้ เย้ เราต้องอยู่ตลอดเลยนะไอตัวเล็กเนี่ยบังกล้องอีกต่างหาก อะไรดูดิอะไรดูดิหยิบมากลางดิ หยิบมากลางดิ
แม่งแพ้เลยนะ มันลีกไง
หยิบมากลาง
ไรแม่งยิงแม่ง
กลางออกมาเลยกลางออกมาเลย
ยอมอ่ะ
เอาช่วยกันช่วยกันกลางหน่อยช่วยกันกลางหน่อย ช่วยกันกลางหน่อยเออกลางหน่อยเอากลางให้มันเป็นชุดสิ กลางให้มันเป็นชุดดีๆสิอองฟองช่วยพี่น้องกลาง นี่นอน นี่นอน ยิ้มใหญ่เลย
กระโปรงชุดนอน
ชุดนอนกระโปรงเหรอโอ้โหกระโปรงเหรอโอ้โหไอตัวเล็ก ชุดนอนมันยาวไหมมัน อันนี้แขนยาวเอ้ยแขนสั้นมีกางเกงอยู่ข้างใน
บายบาย
นี่อะไรอ่ะ
อย่าพึ่ง
มันต้องอยากรู้ขนาด
ใจเย็นลงไปหัวแม่เดี๋ยวลงไปให้
มันต้องอยากรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใจยากยาก ยากมาก
ใหญ่ยาก
เบอร์หนึ่ง โอ้
อยู่มาอยู่
ยายแฟนสีฟ้าดูสิกี่แท่งไม่รู้
อยู่มาที่โต๊ะนี้
นี่ยายมีครีมล้างหน้าด้วย มีสบู่ที่ยายใช้ประจำใช่ โอ้ยายเดี๋ยววันใช้กี่ปีหมดวะเนี่ยหนักจังเลย
มีสบู่
มีสบู่สระผมที่ใช้หนึ่งปีก็ไม่หมด
อะไรอะไรอะไร
เชย
เยอะไหม
ผิวก็จางใส
เยอะไหม เยอะไหม
ผิวก็จางใส
เยอะมาก เลย ครับอย่าลืมสปอนช่องด้วยนะครับทุกคนนี่ นี่รีวิวให้นะ ไม่ได้เซ็นเซอร์นะเนี่ย เนี่ยสปอนด้วยนะครับเนี่ย
โชกุโชกุก็เจอ แล้วของขวัญของคุณนะครับ ของขวัญของคุณสองคนอ่ะ
สักครู่ครับสักครู่
คุณด้วย เร็วๆรออยู่ใหญ่รออยู่
นี่ก็ของพวกเรานะครับ
เขียนว่า
ตั้งใจทำกันมากเลยค่ะ
Happy ก็จะมีรูปใหญ่อยู่ตรงนี้ ก็จะเป็น Happy Birthday ก็จะมีคำภาษาจีนแต่หนูไม่รู้ว่าอยากจะอ่านไหมแต่มันแปลว่า ขอให้ยาสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณที่เลี้ยงพวกเรามา ขอบคุณที่เลี้ยงพวกเรามาจนโต ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆจากอองฟอร์และสิครับค่ะ ตรงนี้เป็นตังค์ที่หนูเอามา ใหญ่ตัง
โอ้
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เก็บ
คนเลย
นี่อยู่ทำ ก็ตัง1,000ก็เก็บเอาไว้นะ ขอบคุณที่เลี้ยงพวกหนูมาจนโต
ใหญ่ทำนมเปรี้ยวให้บ่อยๆด้วยนะ
เออร้านใหญ่มาร้านใหญ่ไหม ก่อนใหญ่
ไม่รีเลยครับ
Happy birthday to you ร้องไห้ทำไม
ไม่ร้อง
เนี่ยน้ำตาไหลเนี่ย น้ำตาไหลข้างๆทำไม
น้ำตาไหลเรื่องอะไร
ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ ไม่ต้องร้อง
ความชื้นเหรอ
ผิดเหรอ
ไม่ต้องร้อง ซึ้งที่เด็กๆทำให้เหรอ ซึ้งที่เด็กๆทำให้เหรอโอ้ไม่ต้องร้องโอ้ซองมาปลอบพี่ใหญ่หน่อยเร็วพี่ใหญ่ร้องไห้แล้วเนี่ย พี่ใหญ่ไม่เป็นไร
อะไร
ไม่ต้องร้อง ร้องอีกสปอนเค้กอีก <laughs> ใหญ่บอกกินไม่ลง ร้องไห้เหรอ ไห้ใหญ่ อีเล็กด้วยใช่ไหมอีเล็กทำกับข้าวให้พวกเรากินนะข้าวผัดอีเล็กเป็นไง
เย่ทำจาก
ไม่เรียอร่อย
ข้าวผัดอีเล็กเป็นไงอร่อยมาก สาคูสุดๆเลยตบมือกับให้กับข้าวผัดอีเล็กหน่อย
อ๋อไม่ใช่เขาร้องไห้ว่าลูก
ไหนดูไหนรูปไหน รูปใหญ่ตอนไหนไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ย
แต่ที่หรอ
มีอะไรแค่
อะไร อ้าวอ้าวของบาสกับกูนัทเอ้ยไม่ใช่ของบาสกับนัทนานัท
เอาไป
บังอย่าบัง เออไม่ต้องเอาอะไร
เป็นครีม
อ๋อกินกาแฟใหญ่ชอบเลยใหญ่ชอบเลยเมื่อเช้าเพิ่งด่าอีเพิ่งเองว่าเอากาแฟไปให้อีกี้
กาแฟ ให้ไปซื้อทุกเช้าเลยวะ
ใช่ไหม
ชอบไหมชอบไหม
เดี๋ยวจะไปชิมก่อนนะไม่รู้ว่าชอบรสไหนอ่ะ
โอ้ยใหญ่ตาค้างถึงตี 4แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม
Happy birthday
ไปลองชิมก่อนว่าอันไหนอร่อยบ้าง
ชงเลยไหมชงเลยไหม
ตอนนี้นอนพรุ่งนี้เลย
ชงเลยไหมอีใหญ่ ต่อไปตาเจ้าหญิงนะคะพี่สาวคนโตมีอะไรอยากจะอวยพรวันเกิดให้อีใหญ่ไหมคะ
ไม่รู้จะพูดอะไรก็วันเกิดอีใหญ่ก็ เหมือนแบบมาเลี้ยงให้อีใหญ่ทุกปี ก็ให้อีใหญ่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอบคุณที่เลี้ยงพวกเรามาตั้งแต่เด็กจนโต ก็ถึงเวลาที่พวกเราต้องดูแลอีใหญ่บ้างแล้วแหละ แค่นั้นแหละ
แล้วมีความในใจอะไรอยากจะบอกอีใหญ่ไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ คนอื่นเขามีหมดเลยนะ
ไม่รู้อ่ะคนในใจคืออะไรไม่มี
ความในใจที่แบบว่ามีกับมีเห็นอยู่กับเขาว่าแบบเห็นเขาทุกวันมีอะไรอยากจะบอกอีใหญ่ไหมเป็นห่วงสุขภาพเขาไหมหรือว่าอะไร
ก็เป็นห่วงให้ใหญ่รักษาสุขภาพ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็พาใหญ่ไปตรวจสุขภาพให้เขาดูแลร่างกายดีๆแล้วก็ อย่ากินของหวานๆเยอะ บอกเขาตัวเองก็กินเหมือนกัน
ถามตัวเอง
อีใหญ่พึ่งเอง <laughs> Happy Birthday นะอีใหญ่ Happy Birthday ก็แปลว่า วันนี้วันเกิดอีใหญ่สุขสันต์วันเกิดนะอีใหญ่ ก็มาเลี้ยงกันทุกปีทุกปีเรื่อยๆต่อจากนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะพึ่งก็จะพยายามดูแลอีใหญ่ให้ดีที่สุด ก็คือ ตอนนี้ไม่มีแม่แล้วอีใหญ่ก็เหมือนแม่พึ่งอีกคนหนึ่งขอบคุณที่จะร้องไห้ ขอบคุณที่เลี้ยงหนู
อันนี้พูดพร้อมความในใจเรียบร้อยแล้ว
มาตั้งแต่เล็กๆ เลี้ยงเจ๊หญิงเลี้ยงพึ่งเลี้ยงฝน เลี้ยงบอลเลี้ยงบาสจน แม่หญิงมีลูก ฝนมีลูกอีใหญ่ก็ยังเลี้ยงลูกๆเขาอยู่ ทุกๆคนพวกหนูห้าคนเป็นห่วงอีใหญ่หมดเลยให้ใหญ่ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆ ให้อยู่กับพวกหนูไปนานๆนะอีใหญ่ บ๊ายบาย
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อั่งเปาโอตุตกาได้ อันนี้ของอัวนะ
ไม่ใช่
คนอื่นไม่เกี่ยวนะไอ้ใหญ่นะของ
ไม่ใช่
มั่วแล้วไอ้
ของ
Happy New Year ครับ
เฮ้ย
Happy Birthday
ไปเร็วๆให้คนขับ
สองทุ่มเป็นแฮชแท็กโจพี่นี่หาเรื่องยกช้างแล้วถ้าเกิดว่ามันสูงมีการใจเราที่ตกขอให้แบกจนกระทั่ง
เด้ เด้ ดังเสียงมันร้ายยัง มองไม่เห็นมัน
เราเอาไปหน้าสัมผัส
เออ
จ้องมองภาพเพียง
เออเด้ เออนี่ไงเด้งเด้งเด้งอยู่เด้งอยู่นี่ไงเด้งอยู่เนี่ย
เอา
ไม่ ดังสิมันร้ายอ่ะ ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอ่ะ เห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอ่ะ ให้พี่ไปส่งได้ไหมเออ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 บอกไว้หน่อยได้ไหมอ่ะดังแล้วทนไม่ไหวอ่ะ เหนื่อย
ขอเชิญทุกท่านพบกับดีเจชื่อดัง
ก็เหนื่อยอ่ะ เพื่อนเพื่อนรักกูร้อนแรงสักกับมึงจำจัดกับผมไม่ขัดกับผมน้ำไม่ให้ค่ะเออเออเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดผมสั้นกันจัดผมสั้นกันจัดสวยนะไอ้สัส อันนี้มันในที่สูงมันในที่สูงมันในที่สูง เต้นไหมเต้นไหม
มา
ซาลาเฮ
เอาแล้ว
เอาเลยนะ
พร้อมยัง
โอ้
กังนัมสไตล์
ปิดท้าย อีกรอบเร็วเร็ว มาเต้นตรงนี้มาเต้นตรงนี้เร็ว อ่ะเต้นเลย อ่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ใครให้กลับ เอาไป200แล้วกลับเลยเหรอ
ไปแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
กลับหมดทุกคนเลย